แชร์จอไงวะไอ้มาร์ค
โอเคครับผม
ลืม
วันนี้ผมก็จะมาจกปูนกับพี่ชายตัวก่ำนะครับว่าไงพี่ชายเอากล่องไหนเอ้ยเอากล่องไหนดีมันจกได้ไหม
เอายัง ได้ทั้งสองกอง
เฮ้ยเอาอันนี้มันคูดาว
รอก่อนรอ
ผมไม่รอไปที่อื่นดีกว่าป่ะ
เนี่ยได้แล้วได้สองกองเลย
ใช่เหรอ
เออ
ผมไม่ได้
เห็นสองกองเลย
ผมจกไม่ได้อ่ะ
มันจะรีประเทศแล้วจกเลย
ไอ้เชี่ยพี่จกเลยพี่จกเลยพี่จกเลยเพราะผมจกไม่ได้เดี๋ยวผมพาหนีเองแล้ว มัน15 นาทีอ่ะเออมัน10 นาทีอ่ะมันจะรีประเทศอ่ะ
โจก
เอาสองเลยสองเลยผมพาหนีผมรอดเอาให้คุ้ม 3,000อ่ะสองกองอ่ะ
รอโจกแป๊บนึงเอาเองเอาไปอันหนึ่งไงพี่เอาอันหนึ่ง
ผมจกไม่ได้ไงประเด็นไอ้เชี่ย
ก็ได้พี่จกให้
ได้ได้พี่ เซลฟี่หน่อยไหมพี่เซลฟี่หน่อยปะ
ฮะ
เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย
ไอ้มึงไอ้หมาครับ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวไอ้หลวดประเทศเนี่ย
อย่าพึ่งรอปูนอัน12ก้อน
เอาเลยพี่ผมจะรอโพสต์เดี๋ยวเลยจกต่อเลยจกต่อเลย ผมรอโพสต์อยู่จกต่อเลย โหแม่งพี่
เอาไปก่อนจะโดนจนทั่วหน้าไอ้สัส
พี่ก็คนรักกูอะคนดูลองดูดิ หลอดที่3เต็มแล้วบอกผมนะ
เออ เสียงออกมาอะไรมา เจ็บแล้ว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 มาเจ็บแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว มาแล้ว
บอกมาเลยมาร์คเร็ว
เฮ้ย
ไม่ตามมาไม่ตามมาข้างหน้า
ไม่ใช่มาไล่คันนู้นอยู่
ไอ้มาร์คมันไล่ใครอยู่ไม่รู้ ไปหาไอ้นี่เลยไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปเก็บของก่อน
ได้ได้ได้
ไปขับไปหาเขาทำไม ไอ้มาร์คโอ้โหขับรถแล้วเข้าเมืองนี้ ก็ลืมรัดเข็มขัด ไอ้สัตว์
เอาต่อเลยพี่อย่าไปกลัว
ไม่เอาเดี๋ยวกูไปเก็บก่อน
มันไม่เกมไม่เชื่อดิ
โรงพยาบาลเนี่ยมึงไปเก็บก่อน
ไม่เกมพี่ไม่เกมไม่เกม
เกมไม่เอาเดี๋ยวโดนไล่ได้นาทีนะมึง
ไม่โดนไม่โดนเชื่อผม ผมเซียนพี่เชื่อผมดิ
นี่มันไกลไปที่อื่น เฮ้ยไปจกสายไฟอยากจกสายไฟ
มัน15 นาทีแล้วพี่เขาห้ามทำก่อน10 นาทีพี่มันอีก5 นาทีเดี๋ยวไม่ทัน
มันไม่รีแล้ว
ดี
มันไม่รีนายกมันก็ประกาศอยู่ว่า 1:30ไม่รีแล้ว รีมาตอนเที่ยงคืนเนี่ยอันนี้มัน
อ้าวแล้วมันประกาศ แล้วมันประกาศ
รีอัตโนมัติมันอัตโนมัติ
ผมว่าสองตัวผมว่าสบายพี่ แล้วเข็มขัดด้วยนะ
กูรัดอยู่แล้ว
<laughs> ตกแบบว่าตำรวจไม่ให้เล่นนะ เอาเลยไหม
กูดาว
นี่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  เออนี่นี่นี่แล้วสองกองอยู่เอากองงั้น
ติดกูดาวพี่ติดกูดาว
อ้าว ติดกูเทาได้ไงอ่ะเอาผมจบให้คนละ
มันจ กไม่ใช่มันจกที่เดียวกันไม่ได้รู้แล้วมันจกเที่ยวกันไม่ได้
ใช่เหรอ
มันก็บอกอยู่
ถ้าจบที่เดียวกันไม่ได้ เราไปสายไฟไหมล่ะ
เหมือนกัน
อ๋อเอางั้นเดี๋ยวผมจกให้ไป จะได้โดนกันตัวหน้า
แอบก่อนแล้วเพื่อตำรวจมา
ได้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 เอากัน คนดู ผมชอบอ่ะไอ้เนี่ย มันจบ โดนกันตัวหน้า เอากอนนี้ติดคูลดาว
เฮ้ยเอาปูนมาปูนมาปูนมาให้หมดเลย
อ่ะเมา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 
เฮ้ยโอ้โห
จะได้เดินกันตัวหน้า เต็มแล้วพี่เต็มแล้วออกมา เอาไปเก็บลูกพี่คนละสองถุง ผมมาการแต่งตัว
ไปเร็ว
จะได้เดินกันตัวหน้า จะได้เดินกันตัวหน้า
โอ้โหมึงกินกับอาหารไปขึ้นรถ
จะได้เดินกันทั่วหน้า
ร้อนแล้วไป
จะได้เดินกันทั่วหน้า
โรงพยาบาลเลยเฮ้ย ขับไปที่อื่น เก็บของก่อน
โรงพยาบาลนี่แหละโรงพยาบาลนี่แหละ
ที่โรงพยาบาลมัน safe zone เปล่า
ไม่เราไม่ได้หนีมันไงพี่ถ้าเราไม่ได้หนีไงพี่เข้าใจไหม
เออ เข้าใจ
ใช่นะเราไม่ได้หนี
รถตำรวจไอ้มาร์ค
อุ้ย <laughs> เดี๋ยวผมเบิกก่อนพี่เดี๋ยวผมเบิกก่อน เฮ้ยพี่เดี๋ยวมันในนี้ เดี๋ยวพี่ก็เอาเนาะ เบิกมาเบิกมา
จัดมึงเห็นตำรวจไหมนั่นนะ
<laughs> เบิกเลยพี่เร็วเร็วเร็ว เออไอ้เชี่ย เราไปจกสายไฟดีกว่าเดี๋ยว
นี่
ไม่เดี๋ยวผมจะพาพี่ขี่ไปจกปุ๊บจกแล้วพี่ก็ อันนี้
เออตามจริงมันจกสองคนได้แต่นี่ มันปรับ
นั่นสิ
ไม่ได้ติดกูดาววะ
ถ้ามันไปติดคูลดาววะ
มันไอ้ปูนสองกองน่ะพี่แม่งจกได้สองกองเองแม่งขึ้นจกไม่ได้ติดกูดาวถูกปะ
ใช่ใช่ใช่ติดคูลดาว
พี่วิ่ง101เมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอ
CPU พี่วิ่ง70
ได้อยู่
CPU พี่วิ่ง60
<laughs>
60 70 80ประมาณนี้
โอเคครับคนดูเดี๋ยวว่ามันจะเกมหรือเปล่าเดี๋ยวมันลองมาดูกันว่า
นิ่ง CPU แม่งวิ่งลงมาต่ำมาละวิ่งเหลือ50ละ
มันจะอันนี้ไหม
โอ้ตอนนี้คนทำน้อยไม่ใช่อะไรมา
คูดาวไหม คูดาวไหม
ติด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 
อ่ะขึ้นเขาน่าจะจบหมดแล้ว คูดาวไหมพี่
ติดติด ติดติด
ผมแม่งติดหมดเลย
จุดอื่นเลยเหรอวะ
มันมีแค่ตรงเนี้ยผมรู้แค่แถวๆเนี้ย
ไม่ใช่ดูแถวอื่นดิต้องมีอีก ติดอันนี้ก็ติด
เฮ้ยพี่ถ้าไม่เติมน้ำมันอีกชิบหายเลยพี่เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
เอ้ยแต่พี่เห็นน้ำมันรถเองเต็มนะ
โอ้โหพี่คนขับกับคนนั่งมันไม่เหมือนกันนะพี่ชาย
กูเผาเลยเดี๋ยวกูเผารถมึงคอยดู
โอเคครับมาดูเดี๋ยว เฮ้ยไอ้อ้วน
ตอนนี้
เอาแล้วพี่กูเอาแล้ว เอาแล้วพี่กู เย้ชนะเฉยอะใช่พีซี จริงตึงอะพี่กู ตอนนี้ไม่มีของกลางนะครับคนดูเดี๋ยวเผื่อมันจะเนี่ย ไปเร็วๆๆพี่ขึ้น
มาดิเยอะมากบอกเงี้ย
เร็วๆพี่เร็ว
เอามาสักร้อยเดียว
ดีนะพี่กู
จะมาลาก
ไม่ต้องมาเราพี่กูต่อยกับ NPC ดีเนาะไอ้อะ ขึ้นฝั่งนี้เร็ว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 
เฮ้ยมันมาแล้วมันลากลงจากรถแล้ว
เฮ้ยเกือบแล้ว
อยู่ที่เพื่อหายติดเพิ่มไม่ติดกูดาวแล้ว
ตรงไหนบ้างผมก็ไม่รู้อ่ะพี่
เมื่อกี้นี่ก็ใช่
ไม่ใช่พี่มันต้องมีตู้เล็กๆเนี่ยเห็นไหม
ไอ้เมื่อกี้นี่ก็มีตู้เล็ก
ไม่มีพี่เป็นเสาเฉยๆ ติดไหม
ไม่ขึ้นอะไร ลงไปดูแป๊บนึง
ผู้ดาว
ติด
บอกแล้ว เราขี่มารถดูงี้เอาก็ได้พี่
นี่ ยังไม่ขึ้นอะไรเลย
เราไปทำปูนดีกว่าป่ะพี่
ติด
เราไปทำปูนดีกว่าผมว่า ได้
ล่างมันมีปูน
ไม่เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวให้ไม่ให้พี่ทำให้ผมอ่ะสมมติของผมมันคูลดาวของพี่ไม่คูใช่ไหมพี่ก็ทำหมดเลยแล้วพี่ก็จิ๊บให้ผม
ข้างล่างนั่งไงปูน
ตรงไหน
เมื่อกี้ถอยหลังกลับไป เนี่ยซอยหน้าเลี้ยวซ้าย เนี่ยซ้ายเลย
ป้ายผีนี่ว่ะ
ขึ้นไปดิ
มันทำงานสองคนไม่ได้แล้วมันจะใบเหลืองป่ะวะพี่
ใช่ ไม่ถึงดิ
ไม่เหลืองดีเนาะเพราะว่าเราไม่ได้มาทำสองคนพร้อมกันเราไม่ได้กดพร้อมกันอ่ะคือ
ใช่ เองขับมันก็โดนสมรู้ไป
ทำคนเดียวใช่ อืมใช่
แต่อาหารมันรถเร็วมีคนอยู่ข้างบน
ใช่ว่ะมีคนอยู่ข้างบนนะพี่
ไม่ใช่เว้ย
พี่ลงไปดูดิ กูดาวไหม
ติด
ของผมติดปะวะ มีคนมาพี่
กดหมดแล้ว
เฮ้ยของผมไม่ติดนะพี่ พี่ ABC มากระทืบพี่อะ พี่ ABC มากระทืบพี่อะ
รวมหมดแล้ว รวมหมดแล้ว
เอ้า ไม่ตาย โอ้ตำรวจหมดเฉยอ่ะ
เนี่ยน้อง พาซิ่ง
โอ้โหคนดูตำรวจหมดเฉยอ่ะคนดู
มันมีที่หนึ่งมาร์กเดี๋ยวไปลองเฮิร์นมาละ ตำรวจคือแบบไม่ได้กิน
ไหนไหนให้โชว์ได้โชว์โชว์ โหโหในนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตำรวจแม่งออกเวรเหรอคนดู แม่งผมโอ้
ของเฮิร์นครั้ง แรกหลุดมันจะเข้านู้นเมื่อกี้พอดี
พี่เดี๋ยวพี่เหินเสร็จเดี๋ยวพี่ขี่ไปไอ้นี้ด้วยนะไอ้สอนอด้วยนะว่าตำรวจเข้าเวรอีกไหมเราจะไปถาม เกมพี่อย่างเงี้ย แล้วก็ไปเหินลุงแม็กต่อเลยไต่ลุงแม็กต่อเลย เหินอ้อมกงต่อเลยพี่ ซ้ายอ่ะข้างซ้ายอ่ะ ต้องฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเออ
งอกที่ดีกว่านั้น
โอ้
อ้าไงเดี๋ยว
เหินกงเลยพี่เชื่อผม
ทางขวาเนี่ยนะ
ใช่พี่เหินเลยนี่แหละ ขึ้นเลย <laughs> พี่ไม่เป็นอ่ะ
กล่องซ่อมมาป่ะ
ไม่มีพี่
ไม่ถนัดออกทางนี้
ไม่ออกพี่ทางนี้ไม่ออก
ออก
มันต้องมาเร็วพี่ ผมบอกมันต้องมาเร็ว
รถพัง
ต่ำ200อะพี่
มันออกมาแล้วพี่มาไม่แรงมากแต่
มันเป็นเนินมันเป็นเนินมันชนเนินไง เนี่ยตรงเนี้ยเออ
ไงทีเนี้ย
ไปพี่ไปเอารถไปซ่อมเดี๋ยวไม่ถึง
ที่พี่ผ่านมาตรงนี้ไม่มีประตู
มีพี่มีที่ออกอยู่ นั่นน่ะ
กั้น
ไม่กั้น
ประเทศที่พี่ผ่านมามันมีที่กั้นตรงนี้จะออกไม่ได้ เห็นปะ
ออกขวาเหรอพี่เชื่อผมออกง่าย
เต็มหมดเลยใช่ไหม
ๆซ้าย เอารถไปซ่อมพี่ไม่งั้นโอ้โหเรียบร้อย ผมว่าแดงอย่างนี้ไม่ผมว่าไม่ถึงว่ะพี่
โอ้มาร์คดูจะดูถูกพี่เกินไป
โอ้ตลอคนในประเทศก็เยอะนะแต่ตลอออกผมก็งงเหมือนกันครับคุณดู กะว่าจะมาทำงานดำชิวๆอ่ะ ตำรวจไม่มีครับคุณดูเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ จุ๊บหมว